เราจะมีความเชื่อว่าต้องมีพระครูมีเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดมันไม่มี ถ้าจะพูดถึงสมัยพุทธกาล มีไหมล่ะ ฮะมีสมเด็จไหมล่ะ มีพระพรหมมีพระ เทพพระธรรมอะไรไหมล่ะจริงไหมล่ะ มีพระวิญญาธิการพระมีอะไรไหมไม่มี จริงไหม ไปจบปริญญานั้นได้เป็นมหาจบปริญญานี้ได้เป็นมหามีไหมไม่มันไม่มีในหลักการของศาสนาจริงๆเรียกว่าสัทธรรมปฏิรูปก็ได้ปัจจุบันเนี้ย จริงไหม เต็มไปด้วยสมมุติทั้งหมด ตอนนี้พวกเรากำลังหลงสมมุติแล้วก็เอาสมมุติมาเป็นมิมุติไง ฮะ มันเลยย้อนแย้งกันมาก ถ้าหลักการจริงๆนะถ้าพูดถึง อะไรนะ
แต่ว่าทั้งสองบทบาทก็ทั้งปฏิบัติแล้วก็ อย่างศึกษาเนี่ยหลวงตาก็มีต่างคนต่างมีหน้าที่
เราพยายามพูดให้คนเชื่อเราในสิ่งที่เห็นความเห็นของเราไงตอนนี้
ครับ
แต่เราไม่ได้พูดถึงความเป็นกลางของสัจธรรมเลย
อืม
เราเต็มไปด้วยความกลัวไง
อืม
ฮะ
ครับ
อย่างประเพณีวัฒนธรรมเนี่ย เห็นไหม พวกเราก็คิดว่าประเพณีทางศาสนาศาสนาไม่ใช่ประเพณีนะ ฮะ <laughs> จริงๆประเพณีนี่เรียกว่าเป็นของท้องถิ่น ประเพณีของฝรั่งกับของไทยเหมือนกันไหมล่ะ
ไม่เหมือน
เนี่ย นั่นเรียกว่าประเพณีวัฒนธรรม จริงไหมแต่ศาสนาเป็นสัจธรรมนะ
อืม
เข้าใจไหม เราจะเอาความเชื่อความเห็นน่ะ มาตัดสินอะไรไม่ได้เลย ถ้าพูดถึงเรื่องศาสนาเรื่องสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน เราถ้าสมมุติก็ต้องพูดกันด้วยหลักของเหตุผลความเป็นไปได้ หรือความน่าจะเป็น จริงไหมแต่ความน่าจะเป็นก็เต็มไปด้วยความสงสัยนะ ไม่ใช่ตัดสินว่ามันถูกมันผิด ทุกวันนี้มันตัดสินกันแล้ว มันก็เลยเป็นเรื่องที่ ฮะ เข้าใจไหม
คนส่วนใหญ่ชอบฟังหลวงตาไม่ชอบ
ไม่ชอบปฏิบัติ
คือไม่ชอบปฏิบัติ
แล้วมันไปฟังเอาเป็น FC ก็เหมือนตอนนี้เห็นไหมแฟนคลับ
ครับ
ฟังเอามัน
ครับ
ฮะ ทั้งที่ยังไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลย นั่นแหละหลวงตาถึงพูดว่าโวหารหรือปรัชญาหรืออะไรต่างๆที่พูดกันทุกวันนักพูดอะไรต่างๆนักพูดธรรมะก็ตามนักพูดหรือเรียกว่าอะไรนะ ทุกวันนี้ใครโค้ด
ไลฟ์โค้ช
อะไรโค้ดเนี่ยมันไม่ได้ทำงานอะไรเลยไม่ได้สำเร็จอะไรเลยแต่พูดหลักการ ให้คนเชื่อ ก็เหมือนกับวลีคำว่าไม่มีความยากจนในหมู่คนขยันเนี่ย มันเป็นไปได้หรือกูเห็นแต่คนขยันและยากจนอยู่ทุกวันเนี้ย เข้าใจไหม เพราะการขยันและขาดปัญญา แสงพระพุทธเจ้าก็บอกว่าแสงสว่าง เสมอด้วยปัญญาไม่มี พระพุทธเจ้าก็ว่าปฏิบัติบูชานี่คือบูชาอันเลิศ แต่ทุกวันนี้ คนเอาอะไรล่ะเป็นเลิศ นะ เอาการศึกษาเหรอ ฮะ เอาบวชมานานๆเหรอเป็นเลิศ ซึ่งมันขาดหลักการของเป็นสัจธรรมจริงๆนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พิเศษหน่อยที่พูดเรื่องพวกนี้หลวงตาไม่ได้พูดมานานนะเรื่องศาสนาเราเนี่ย เข้าใจไหม เรากำลังสอนให้เขาเชื่อ ทุกวันนี้เรียกว่าเป็นสัจธรรมปฏิรูปก็ได้นะ พระครูพระประหลัดเนี่ย ปฏิรูปคือสมมุติขึ้นมางั้นแหละ ฮะ เข้าใจไหม เชื่อไหมเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอฝ่ายปกครอง ฮะ ปกครองสงฆ์ทุกวันนี้เขาไม่ได้เอาคุณธรรมนะ
เอาอะไรครับหลวงตา
ฮะ ฮะ ไม่รู้เข้าอะไรก็ตัดสินเอาเอง กูเห็นแล้วทุกวันนี้มันฮะ
แล้วท่านเหล่านี้ ไม่สามารถเป็นที่พึ่งของ
มันผิดหลักการไหม
ญาติโยมได้เหรอครับหลวงตา
พระพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
พระเจ้าชายสิทธัตถะหนีออกจากหอปราสาทราชวังเนี่ย
อืม
ไปอยู่ป่ากินขี้ตัวเองนะเรียกกินขี้วัวนะเรียกว่าโคไม ไปฝึกอาจารย์ทั้งหกทั้งทุกอย่างอ่ะ ค่อยตรัสรู้บรรลุธรรมได้ เพราะเข้าหาทุกข์ เข้าใจไหม แต่ทุกวันนี้เข้าไปห้องเรียนเนี่ย ไปนั่งให้ครูสอนน่ะ
อืม
แล้วครูเป็นใครอ่ะ ที่มาของครูมันก็เมาเหล้าอยู่ เมาราคะเมาโลภะอยู่ นั่นคือครูของคนที่จะแบบนั่นเหรอ เข้าใจไหม
เขาไม่เคยออกสนามเลยอย่างเงี้ย
จะไปพูดถึงเรื่อง ที่จะไปพูดถึงเรื่อง โสดาบันอะไรคุณธรรมอะไรเลยนะ เข้าใจไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้กำลังเอาภาษาบาลีมาตีแปลแข่งกัน ตีความหมายแข่งกันนะ
ส่วนใหญ่คนก็
มันเป็นอักษรศาสตร์เลยนะกูว่าไม่ใช่ธรรมะนะ
คนก็คิดว่าแบบนี้เป็นปัญญาหมายถึงว่าเก่งพระคนนี้เก่ง
คนก็จะว่าเลิศในแปลเก่ง
ใช่ครับ
เหมือนคนแปลภาษาฝรั่งนี่แหละคุณได้เห็นอันเนี้ย ภาษาอังกฤษเนี่ย
อืม
คนไหนพูดอังกฤษก็จะเก่ง อย่างเงี้ยอย่างนั้นเลยเหรอ งั้นถ้าแปลเก่งๆอย่างเงี้ยพวกที่พูดภาษาบาลีบางคนเนี่ยมันก็บรรลุธรรมหมดแล้วสิ เพราะเป็นภาษาพูดของพระพุทธเจ้า
ครับ
จริงไหม
ย้อนแย้งกันหมด
ถ้าพูดอย่างเงี้ยมันต้องปฏิบัติ เอาพระพุทธเจ้าเป็นหลักใครก็พูดอย่างเงี้ย แต่พระพุทธเจ้าปฏิบัติจนจะตายอ่ะจนสลบ
อืม
แต่พวกที่กำลังเถียงอยู่ทุกวันเนี้ยกลับไปเข้าห้องเรียนแล้วสอบเอา มันย้อนแย้งกันไหมล่ะกันพูดถึงหลักการความเป็นจริง
ย้อนแย้งครับ